ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในช่อง Ks las กับเกม Cookie Run Tower of Adventure วันนี้นะครับจะมีการอัปเดตนะครับ อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นเวลา 2 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ 6 โมงถึง 8 โมงวันนี้นะครับ นี่นะครับ ผมเพิ่งแบบเปิดสดๆร้อนๆให้ทุกคนได้ดูว่ามีอะไรอัปเดตอะไรแบบน่าสนใจให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับ มาดูประกาศก่อนมีอะไรอัปเดต นี่ อัปเดตที่เรียบร้อยแล้วมี คุกกี้ผิวเลมอน epic และก็การ artifact ของเขา แล้วก็ เพิ่มอาวุธคันธนูเลมอนสายฟ้า แล้วก็หมดเนื้อเรื่อง chapter 8โถงทางเดิน ติลัด แล้วก็เพิ่มสินค้าสำหรับหมีอ๋อ แล้วก็นี่โหมดสำคัญก็คือโหมด raid อัปเดตใหม่แล้ว มีเพิ่มระดับ V พลังต่อสู้ 40,000 หน่วย แล้วก็มีระบบพรแห่งหยดโกโก้ ทุกคนที่ได้เกลือก็มาเล่นโหมดนี้ถึงจะได้แบบ การันตีของแดงนะครับ แล้วก็มอบรางวัลตามตัวเลทที่ใช้ ตามนี้เลยนะครับมาดูกันเลยว่า นี่ผมดองไว้ 17,000อ๋อ มีแบบเนื้อเรื่องของผิวเลมอน แล้วก็ login รายวันโอ้โห กลับมาเล่นกันเยอะๆนะ แจกของเยอะอยู่ เต็มเลยดูตั๋วโอ้โห ทีมงานเขาใจดี โอ้โหมีคนแบบทอยลูกเต่าใน รับลองทอยดูดิ ลองทอยดูลองทอยดู ดึงดึงได้หนึ่ง ไม่มีอะไรทอยปุ๊บไหนห้าปะ ปริศนาบวก2โอ้โห นี่ได้ของมานี่เป็นเกตเติมเงินปกติทั่วไป ว้าว มีของดีเต็มไปหมดเลย เทค challenge รับครับ700พืช โอเค รับของรับของ เรียบร้อย อีก13ชั่วโมงก็จะรี ดันใหม่นะครับ ล็อกอินเหมือนเดิมนี่เหมือนเดิมเหมือนเดิม โอเค ร้านค้า เปลี่ยนใหม่โอเค รับรายวัน อีก4วันก็จะหมดแล้วนะครับ ใครสายเติมก็เราหมดแล้วก็เติมใหม่ได้เลย อ่ะนี่ อ๋อ โอเค ว้าว น่ารับกันเลยนะครับนี่ ลำนี้ก่อนลำนี้ก่อนเฮ้ย เฮ้ย เอาวะ <laughs> ทีมงานขอบคุณครับทีมงานใจดีจังเลย มา นี่ chapter ที่8 chapter ใหม่อุ้ย เนื้อเรื่อง อุ้ย น้องดาวน้อย ถูกความมืดครอบงำเหรออุ้ย อุ้ยถูกเถาวัลย์ ถูกเถาวัลย์ตึงเรียบร้อย แล้วก็เยลลี่มีก็นี่นะครับมีแค่นี้อัปเดต มีเพชรมี artifact นี่ แล้วก็ได้รับนี่อีก20อันเหมือนเดิม นี่หมดเลย เฮ้ยตัวกระบองอุ้ยผมได้ 49.5 นี่นะครับพรแห่งหยดโกโก้ให้ครบ 6,000 ถึงการันตีสีแดงแล้วก็หมดระดับ บางตี 40,000 และมีพายุ โอ้โหพายุ4อัน เรดดับก็จะมี 3% โอ้ตี 12% ได้หีบสีม่วง ไปดูโหมดต่อไปวงกดแก้ว อัปเดตในอีกก็หมดแล้วนะครับ ก็หมดแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างกันถ้าชอบคลิปก็กดไลค์ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับเจอกันจ้าบายจ้า